สวัสดีค่ะ น้องฟางมารออยู่ตรงนี้ นี่ไงค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพบกับจีอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่อยู่อเมริกาไม่ใช่วันแรกหรอกเช้าวันแรกนะคะที่เราได้ออกมาใช้ชีวิตค่ะเฮ้นี่คือวิวรอบๆหอของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้จีจะไปเปิดธนาคารแล้วก็ไปหาเตรียมของไว้สำหรับกินตอนเช้านะคะ ก่อนไปทำงาน ก็ก็ ตอนนี้เราก็ถึงที่ ยู เอส Bank แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดธนาคารก่อน เพราะว่าเราต้องแบบเอาเงินเข้าไปธนาคารเวลาทำงาน เราก็ต้องเอา paycheck ที่ได้นะคะ มาแลกเป็นเงิน แฮ่ไปไปเปิดธนาคารกันของวีซ่า เจ วัน นะคะทุกคน มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่ธนาคารนะคะ ก็คือ ยู เอส Bank เงียบมากทุกคนไม่มีคิวเลย แล้วก็เออเราจองมาแบบ private <laughs> เดินเข้ามาแล้วเขาก็ถามแบบอ๋อจะมาแบบ um, open new account หรอ แล้วก็ไปนั่งรอเลยค่ะ เดี๋ยวมาหา แล้วก็ให้ใบมากรอกนะคะ เป็นแบบ เจ วัน ให้เรากรอก แล้วเดี๋ยวเขามาค่ะทุกคน มาดูกันว่าจะได้ bank account ยังไงกันนะ คือมันเงียบมากอะ ไม่มีใครมาทำงานเลย Thank you, goodbye. สำหรับการทำเอ่อเปิดบัญชีที่อเมริกาเมื่อกี้นะคะ ก็คือเหมือนเขาอะรู้อยู่แล้วว่าเราอะเป็นเอ่อนักศึกษาที่มาทำงานแบบวีซ่า เจ วัน อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เตรียมแบบฟอร์มให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูล จากนั้นเราก็เอาพาสปอร์ตไปให้เขาแล้วเขาก็พิมพ์พิมพ์เหมือนแบบกรอกข้อมูลอยู่ที่เหมือนเหมือนเราไปไปเปิดบัญชีที่ไทยนั่นแหละ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลไปปุ๊บปั๊บมีการเซ็นอะไรเรียบร้อย แล้วก็เสร็จค่ะ คนหนึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ <sighs> อากาศหนาวนะ แต่ว่าหอบมากเพราะว่าเดินเยอะมาไปกินข้าวกันเถอะทุกคน Go go go.
พี่ตื่นกี่โมงคะเมื่อเช้า หก
เจ็ดโมงสี่สิบ
อืมตีห้า หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะทุกคนจีก็มาที่เซฟเวย์นะคะ เพื่อที่จะมาซื้อของสำหรับทำอาหารเช้านะคะ ในวันที่ไปทำงานเนาะอย่างเช่นพวกแบบขนมปังอะไรอย่างนี้แบบเอาไว้กินก่อนไปทำงาน เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้างทุกคน เย็นมากค่ะตอนนี้เย็นมือพาไปหากันว่าจะเอาอะไรปากก็ซีดโอ้ยเขินอะ ที่นี่แบบมีขายแบบนี้ด้วยอะเหมือนแบบแฮมเบอร์เกอร์ด้วยทุกคน
Two weeks ago. But not somebody, he goes, no, the little bites weren't overbaked.
นี่อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนหน้าตาประหลาดมากเลยอะ ดูกล้วยของเขาน่า eat ปะล่ะกล้วยของเขาน่ะ คือมะม่วงหรือเปล่าอะ What is that? What is that? Oh, melon. ซูชิของเขาก็มีนะคะ ราคาโอ้โห สิบสิบสี่ไม่ใช่หยวนนะทุกคน ราคาก็คือ ดอลลาร์จ้า เจอ cheese board ด้วยอ่ะทุกคนแบบที่เขาชอบชอบกินกันนี่ไง cheese board อยากมาลองอยู่นะ ราคาเท่าไหร่อ่ะ ยี่สามจุดเก้าเก้า Cheese board นี่ไง cheese board แบบมินิ อันเมื่อกี้นี้คือใหญ่ อันนี้ก็คือมินิ แปลว่าเขาแบบชอบกินแน่เลย ทุกคนคะก็คือว่าเมื่อกี้นะคะเราไปรับเสื้อแล้วก็รับ name tag จากนายจ้างนะคะ นี่โรงแรมที่เราทำงาน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานตอนแปดโมงนะจ๊ะ เจอกันตอนแปดโมงนะคะทุกคน โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะได้ทำงานแล้ว <laughs> สีเสื้อสวยนะเนี่ย good color มาก ทุ คนธรรมชาติมากก็คือหน้าหอจีมีเจ้าน้องกวางมานอนอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว โอ้ my god สิบตัวด้วยซ้ำเนี่ย